เอาหรือเปล่า ขอมือก่อน ขอมือข้างนี้ High five high five <laughs> ความขี้เกียจแล้วเนาะ
นั่ง นั่ง ขอมือข้างนี้ high five รอนะ รอนะลูก รอ รอครับ รอ นั่ง รอ รอก่อน รอ รอ รอนะ รอ รอ โอเค กินได้ เก่งมาก ชีต้า นั่งลงค่ะ ชีต้านั่ง ชีต้านั่งลง นั่ง ชีต้า ชีต้านั่งลง นั่ง โอเค เก่งมาก ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอไม่ได้
แม่ก็จับมือมันขึ้น
มันรอ